ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive ที่ซึ่งความหลงใหลผสานกับสมรรถนะ และทุกการขับขี่ล้วนบอกเล่าเรื่องราววันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่ผสานประวัติศาสตร์ มรดก และนวัตกรรมเข้าด้วยกันนั่นคือ Old Road King ปี 2026 นี่ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือคำกล่าวมันคือเครื่องจักรที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณอันดิบเถื่อนของท้องถนนเข้ากับความก้าวหน้าทาง วิศวกรรมสมัยใหม่เอนหลังคาดหมวกกันน็อกแล้ว มาสำรวจอสูรร้ายที่นำพาความดุดันกลับมาสู่ทางหลวงอีกครั้ง ชื่อ Road King สืบทอดตำนานมายาวนานหลายทศวรรษสัญลักษณ์แห่งพลังความโดดเด่น และความคลาสสิกบนท้องถนนแต่ในปี 2026 Old Road King จะกลับมาอีกครั้งดุจตำนานอย่างแท้จริงจิตวิญญาณยังคงเดิมเสน่ห์แบบรถครุยเซอร์วินเทจที่นักขี่หลงรัก พร้อมเพิ่มความประณีตอีกขั้นที่ทำให้ทรงพลังฉลาดขึ้นและเชื่อมต่อได้มากกว่าที่เคย เมื่อคุณได้เห็น Old Road King ปี 2026 เป็นครั้งแรกคุณจะรู้สึกเหมือนกาลเวลาได้หลอมรวมเข้าด้วยกันดีไซน์ที่แฝงไว้ด้วยมรดกตกทอดแบบดั้งเดิม ทั้งบังโคลนหน้ากว้างตกแต่ง ด้วยโครเมียม และตราสัญลักษณ์ถังน้ำมันอันทรงเกียรติแต่กลับสะท้อนถึงความทันสมัยไฟหน้าเลดโดดเด่นสะดุดตาระหว่างแฮนด์บาร์อันเป็นเอกลักษณ์มอบความสมดุลอันสมบูรณ์แบบระหว่างความหวน คิดถึงและความดุดันทุกตารางนิ้วของมอเตอร์ไซค์คันนี้สะท้อนถึงงานฝีมืออันประณีตที่ไม่ได้พยายามมากเกินไปแต่ยังคงดึงดูดทุกสายตาบนท้องถนน ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ขัดเงาแฝงไว้ด้วยหัวใจที่ใหญ่โตและโดดเด่นกว่าใครเครื่องยนต์รุ่นใหม่ เครื่องยนต์ VTWIN ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ไม่เพียงแต่มอบแรงบิดที่มากขึ้น แต่ยังมอบการตอบสนองคันเร่งที่นุ่มนวลขึ้น คุณจะสัมผัสได้ตั้งแต่บิดแฮนด์สัมผัสแห่งพละกำลังที่หนักแน่น มั่นใจ และเร้าใจ Harley Davidson ได้ปรับแต่ง เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ระยะไกล แต่ยังคงทรงพลังเพียงพอที่จะทำให้การขับขี่ในเมืองระยะสั้นๆ น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Old Road King ปี 2026 โดดเด่น คือความรู้สึกที่คุ้นเคย และล้ำสมัยเสียงคำรามทุ้มลึกที่หนักแน่นนั้นยังคงอยู่นั่นคือเสียงหัวใจของ Road King ทุกคันที่เคยผลิตมาแต่บัดนี้มันได้รับการปรับแต่งให้ตรงตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษสมัยใหม่ โดยไม่สูญเสียเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ที่นักขี่ปรารถนามันให้ความรู้สึกย้อนยุคถูกสร้างขึ้น ใหม่เพื่ออนาคต เมื่อขึ้นไปนั่งบนอานคุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิม และเทคโนโลยีหน้าปัดแบบอนาล็อกคลาสสิกจับคู่กับจอแสดงผลดิจิทัลที่ซ่อนเร้นให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ทั้งระยะทางที่เติมน้ำมันข้อมูลการเดินทางระบบนำทาง และแม้แต่การเชื่อมต่อบลูทูธแต่ทั้งหมดนี้ได้รับการออกแบบอย่างมีรสนิยม โดยไม่ลดทอนความสวยงามแบบครุยเซอร์วินเทจแฮนด์จับถูกจัดวางตำแหน่งอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับท่าทางการทัวริงที่ผ่อนคลาย มอบความสะดวกสบายแม้ในการขับขี่ระยะไกล เมื่อขับขี่บนท้องถนน Old Road King ปี 2026 ให้ความรู้สึกสมดุลอย่างเหลือเชื่อระบบช่วงล่างแบบใหม่ ช่วยดูดซาบแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวลขณะที่รูปทรงของเฟรมได้รับการปรับแต่งเพื่อการควบคุม และการควบคุมที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวงเลียบชายฝั่งหรือขับผ่านโค้งภูเขาคุณก็สัมผัสได้ถึงความมั่นคงคาดเดาได้และทรงพลังมอเตอร์ไซค์คันนี้มอบความมั่นใจอย่างเงียบเชียบราวกับเป็นเจ้าของถนนและคุณก็โชคดีที่ได้ขี่มัน ความสบายก็ก้าวไปอีกขั้นเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ มอบความนุ่มสบาย และส่วนรองรับช่วงเอวที่ดีขึ้นให้คุณขับขี่ได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อยล้าที่วางเท้ากว้างให้คุณประ